ครับ วันนี้ก็มาสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหมูทอง ครับวันนี้ก็พามายืนอยู่กับธรรมชาติเลยนะครับริมคลองนะ น่าจะเป็นคลอง ส่งน้ำนะครับทั้งปีเลยนะดูแล้วน้ำเต็มอุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับก็เลยเห็น วิวทิวทัศน์ดีๆก็เลยอยากจะเอาให้ชม กันนะครับ ครับน้ำในคลองก็รู้สึกว่าจะ ใสดีนะใสดีน่าอาบนะดูเหมือนจะเย็นดี ครับก็มีบรรยากาศด้านข้างริมริมคลองก็มีผักตบชวา นะ ผักตบชวาต้นเล็กๆนะครับแล้วก็มีอ่า เขาเรียกต้นอะไรนะอ่าต้นกาดน้ำหรืออะไรนี่แหละไม่แน่ใจหรอกนะ <laughs> ก็ไม่ได้เก่ง พันธุ์พืชเท่าไหร่ แล้วก็เห็น ทิวทัศน์ริมคลองสวยก็เลยเอาให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมข้างบนกันเลย บนถนนเนาะครับเป็นถนนเส้นทางของ อำเภอท่าเรือนะ เดี๋ยวขึ้นข้างบนเลยนะครับทางนี้จะเป็นเส้นทางของมาจากทาง โรจนะนะครับมาจากโรจนะ ก็หมูทองก็ได้ วิ่งมาถึงตรง กลางๆของจะถึงอำเภอท่าเรือนะครับก็เลย เห็นบรรยากาศธรรมชาติดีมากเลยก็เลยเอาให้กับ เพื่อนๆ ได้ชมกันหน่อยนึงนะครับ ด้าน ด้านไปไปด้านนี้ก็จะเป็น ไปอำเภอท่าเรือนะครับไปอำเภอท่าเรือเดี๋ยวให้ให้ชมไปนะทิวทัศน์สองข้างทางก็ โหดีมากเลยบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะกับทุ่งไร่ทุ่งนาเดี๋ยวจะเข้าไปชมทุ่งนาที่กำลัง ทำนะกำลังหว่านใหม่ข้าวกำลังขึ้นแตกต้นขึ้นมานะครับแตกต้นขึ้นมาครับ ด้านที่หมูทองหันมาให้ชมนี้ก็คือจะไปทางอำเภอท่าเรือนะครับอำเภอท่าเรือ นะครับ จะ เข้าไปชมทุ่ง นาข้าวกันนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยนะครับ ครับเราก็พาเดินมาถึงตรงทุ่งนาข้าวแล้วนะครับก็จะให้ เพื่อนๆได้ชมทุ่งนาข้าวกำลังจะ แตกต้นนะครับเขียวขจีสวยงามเลยนะครับบรรยากาศ อย่างนี้ก็ อาจจะหาชมได้แต่ ที่ นอกๆนะครับเป็น เขต ชานเมืองมาถึงจะได้ได้เห็นนะถ้าอยู่ข้างในกรุงเทพก็คงไม่เห็นหรอก ก็จะเห็นแต่รถลาถนนหนทางนะครับวันนี้ก็เลยเอา บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยทุ่งนาข้าว เขียวกระจีเลยครับกับทุ่งนาข้าวที่กำลังทำใหม่เนาะกำลังหว่านใหม่ ก็จะ เขียวกระจีเลยครับขึ้นประมาณสัก เป็นต้นกล้าอยู่เนาะยังเป็นต้นกล้าอยู่ตอนนี้เขายังไม่เอาน้ำเข้ามา แช่นะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าหากต้นกล้าเขา ต้นข้าวสูงประมาณสักยี่สิบสามสิบเซนเขาก็จะเอาน้ำเข้ามาแช่เข้าไว้นะ ให้ความชุ่มชื้นมากขึ้น แล้วก็อาจจะให้ท่วมหญ้าไปในตัวด้วย บรรยากาศดีๆเลยเอาให้เพื่อนๆได้ชมหน่อยนึงนะครับบรรยากาศที่ ชานเมืองนะครับก็มาเส้นทางของอำเภออยุธยา เส้นทางอำเภออยุธยา ผมก็วิ่งมาตรงกลางๆของอำเภออยุธยาแหละแต่ก็เลยเห็นทุ่งนาข้าวกำลังขึ้นก็เลยเอาให้กับเพื่อนๆได้ชมดู ครับไปพร้อมๆกันเลย แต่เขาเขียวขจี เต็มทุ่งนาเลย <laughs> ก็ยังมีนกตัวเล็กๆนะครับ หากินอยู่ตามทุ่งนา เราชมทุ่งนาที่มีต้นข้าวกันไปแล้วเนาะก็มาชมทุ่งนาที่กำลังจะเอาน้ำเข้ามา จัดเตรียมไว้ตีเทือกนะครับบ้านผมเรียกตีเทือกนะที่ใช้ รถเข้ามาตีขุกหรือ คาดเนี่ยนะครับบ้านผมเรียกตีเทือก เพื่อจะปรับหน้าดินให้เสมอนะครับปรับหน้าดินให้เสมอแล้วก็อาจจะโกยร่องเอา น้ำนี่ออกปล่อยน้ำออกนะครับก็จะ เตรียมไว้เมล็ดพันธุ์ข้าวหวานนะครับเมล็ดพันธุ์ข้าวหวาน ครับแล้วก็ จะให้กับน้ำนี่ออกหมดก่อนนะครับแล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์ข้าวนี่หว่านลงไป เพื่อที่จะไม่ให้ข้าวเรานี่เน่า ก็จะทำประมาณนั้นนะครับ ครับก็ หมูทองก็ได้ให้ชมทั้งสอง ทุ่งแล้วเนาะทุ่งที่มีต้นข้าวกับทุ่งที่ไม่มีต้นข้าวหมูทองก็จะอนุญาตขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กับหมูทองด้วยนะครับหมูทองขอบคุณครับสวัสดีครับ